นั่นดาบกระดาษลานของเธอพร้อมที่จะสู้แล้วจริงๆเหรอนะใช่เบ็ตตี้เธอก็ไม่ได้ร่ำรวยหรอกนะ
Wow.
แต่เธอมีไอเดียเจ๋งมากมายเลยล่ะ มาดูกันหน่อยสิว่าใครจะเจ๋งกว่ากัน เงินนี่แหละสิ่งสำคัญสำหรับทุกอย่าง เด็กๆพร้อมกันหรือยังจ๊ะ เพราะว่าอีกไม่นานคุณพิงกี้จะไปจัดการทุกคนแล้วล่ะ มีเด็กอยู่มากมายหลายประเภท แต่เบ็ตตี้กับพิงกี้ไม่เคยกลัวอะไรเลยล่ะ
Hi.
ว้า เหยื่อรายใหม่มาอีกแล้วเหรอเนี่ย สาวน้อยคนนี้น่ารักจังเลย
Oh.
ว้าว งานนี้ต้องสนุกมากแน่นอน
Uh-huh.
อ่า ว่างสักที อ่านหนังสือหน่อยดีกว่า เบ็ตตี้ โอ้ สงสัยจะต้องไปทำงานก่อนแล้วล่ะ ปืนฉีดน้ำมันพังแล้วนะคะ แล้วแบบนี้จะซ่อมได้ไหมเนี่ย จะไปสนใจทำไมล่ะจ๊ะ ยังไงพวกเราก็ทำของเล่นใหม่กันได้อยู่แล้ว จากขวดน้ำนี้เหรอคะ ก็ใช่นะสิจ๊ะ เราแค่ต้องเจาะรูที่ฝาสักหน่อย มันจะดีกว่าปืนอันนั้นจริงๆเหรอคะ นี่ไงล่ะจ๊ะ oops นี่มันเซอร์ไพรส์อะไรกันเนี่ย ตาหนูแล้วค่ะ โดนนี่ไปเลย แต่เบ็ตตี้เธอมีไอเดียเจ๋งๆแล้วล่ะ
Uh-huh.
พิงกี้ พวกเราอยากให้เธอช่วยหน่อยอะว่าไงจ๊ะ โดนนี่ไปเลย เฮ้ย พวกเธอไม่ควรทำแบบนี้นะ ไม่มีใครมาทำเครื่องสำอางของฉันพังแล้วหนีไปได้หรอก พลทหารพิงกี้เธอน่ากลัวมากเลยนะ อแมนด้าหนีก่อนเร็ว หนูหิวแล้วอะค่ะ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะที่รัก เดี๋ยวพวกเราหาอะไรให้หนูกินเอง
Okay.
โอเค ว่าแต่หนังสือทำอาหารของฉันอยู่ไหนนะ นี่มันต้องเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดแน่นอน โอเค งั้นเบ็ตตี้เธอคงจะทำอาหารอะไรก็ได้ที่เธอหาได้จากตู้เย็นเลยเนาะ
Uh-huh.
งั้นเรามาเริ่มกันเลย อุปกรณ์ก็พร้อมแล้ว วัตถุดิบก็เรียบร้อย งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าอุ๊ปส์
Yeah. Oh.
แหม บางครั้งมันก็เป็นแบบนี้แหละ พวกเราต้องคัดเลือกส่วนที่ดีที่สุดของแอปเปิลมาด้วย
Uh-huh.
บูม เห็นไหมล่ะ เบ็ตตี้เธอมาแล้ว มาพร้อมกับปลาในน้ำแข็งของเธอ ก็ในตู้เย็นมันไม่มีอะไรแล้วนี่นา ก็คงต้องใช้อันนี้แหละ เธอแค่ต้องละลายน้ำแข็งซะก่อน แต่จะทำยังไงดีล่ะ สงสัยจะต้องยอมแพ้แล้วมั้ง เบ็ตตี้เธอต้องการความช่วยเหลือแล้วล่ะ แต่พิงกี้เตรียมทุกอย่างเสร็จแล้ว นี่มันแฮมเบอร์เกอร์ทองคำเหรอ มันดูดีมากเลยนะ ตามสบายเลยนะจ๊ะอแมนด้า นี่มันเบอร์เกอร์ที่ทำมาจากทองคำเหรอเนี่ย ว่าแต่เบ็ตตี้จะมาเซอร์ไพรส์เธอด้วยอะไรนะ น้ำแข็งสำหรับเครื่องดื่มของหนูเหรอ ขอบคุณมากเลยนะคะ กินให้อร่อยเลยจ้า อีทำไมน้ำแข็งกลิ่นเหมือนปลาเลยล่ะคะ อ่าฉันอยากไปเที่ยวแบบนั้นอีกจัง มีทั้งขนมสายไหมไม่อั้นแล้วก็เครื่องเล่นสนุกสนุก มันสนุกมากเลยนะที่ได้ใช้เวลาร่วมกับพี่เลี้ยงสุดร่ำรวย ฉันอยากให้วันนี้เป็นเวรของเธอจังเลยอะ เฮ้ยทำไมหนูดูเศร้าจังเลยนะจ๊ะ
Hey!
อ๋อ มันสนุกมากเลยใช่ไหมจ๊ะ ฉันอยากให้เบ็ตตี้พาไปเที่ยวแบบนั้นบ้างจัง หวัดดีจ้ะอแมนด้า ไม่เห็นต้องมานั่งเศร้าแบบนี้เลย ถึงจะไม่มีเงินเนี่ยก็มีอีกหลายวิธีที่จะทำให้พวกเราสนุกได้นะ มาเล่นขี่ม้าส่องเมืองกันหน่อยดีไหม เร็วเข้าเจ้าม้าของฉัน วินี่มันสนุกมากเลย เร็วเข้าเจ้าม้าตัวโต และหลังจากเล่นขี่ม้าเสร็จ พวกเราก็มาเล่นฟันดาบกันต่อเลย อุ๊ปส์ ดาบกระดาษลังของเบ็ตตี้พังแล้วล่ะ งั้นต้องหนีก่อนแล้ว แต่สุดท้ายมิตรภาพก็ชนะเสมอ ฉันชอบพี่แต่งหน้ามากเลย ฉันออกไปไหนไม่ได้เลยนะ ถ้าฉันไม่ได้แต่งหน้าแบบนี้ หนูดูเป็นยังไงบ้างเหรอคะ โอ้ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่เหมาะกับการแต่งหน้าแบบนี้เลยล่ะ แต่ไม่เป็นไร พิงกี้เธอจัดการได้แน่นอน นี่ไงจ้าเด็กน้อย ผ้าเช็ดหน้าวิเศษ เช็ดเครื่องสำอางแบบนั้นออกไปเลย แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นการแต่งหน้าสุดหรูหรา ว้าว ใช่แล้ว ทิชชู่แบบนี้คงจะแพงมากเลยล่ะ คุณเก่งมากเลยค่ะ คุณพี่เลี้ยงพิงกี้ ไม่มีอะไรจะน่ากลัวไปกว่า สิวที่ขึ้นบนหน้าผากของเธอแล้วล่ะ โอ้ไม่นะ แบบนี้ชีวิตฉันต้องจบแน่เลย เพราะว่าสิวเม็ดใหญ่เม็ดนี้แหละ มีปัญหาอะไรเหรอจ๊ะ เบ็ตตี้เธอมีวิธีจัดการเรื่องนี้อยู่แล้วล่ะ มาร์คที่ทำมาจากกระหล่ำปีไง แล้วใช้มันทำอะไรเหรอคะ ต้องกินมันเหรอคะ <laughs> แหมก็คงแบบนั้นละจ้ะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะเนาะ มันดีต่อสุขภาพจะตาย แถมกระหล่ำปลีแบบนี้ก็มีวิตามินเยอะมากเลยด้วย วิชาเลขเหรอ ใครเป็นคนคิดวิชานี้ขึ้นมานะ ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย เรื่องนี้มันง่ายมากเลยจ้า เดี๋ยวเบ็ตตี้จะอธิบายทุกอย่างให้ฟังเอง หนูลองใช้นิ้วของหนูนับแบบนี้สิ แต่ดูเหมือนว่าตัวเลขมันจะเยอะเกินไป แล้วเธอก็มีนิ้วไม่พอด้วย แต่นั่นไม่เป็นไรหรอกนะ ยังไงเธอก็มีนิ้วเท้าอยู่ด้วยนี่ ไม่นะไม่ไม่อย่าทำแบบนี้นะ นี่มันเสียงอะไรกันเนี่ย สงสัยพิงกี้เธอจะต้องเข้ามาช่วยหน่อยแล้วล่ะ นี่มันอะไรเหรอจ๊ะ วิชาเลขเหรอ ง่ายจะตาย ก็ลองใช้เงินแบบนี้สิจ๊ะ ถ้าหนูเอาเงินมาหนึ่งร้อยแล้วบวกเข้าไปอีกหนึ่งร้อยมันก็จะกลายเป็นสองร้อยไง เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันง่ายขึ้นมากเลยอะในที่สุดอแมนด้าก็จัดการเรื่องนี้ได้สักที ทีนี้หนูก็รู้จักวิธีนับเงินแล้วใช่ไหม เยี่ยมมากเลยล่ะ นี่แหละความสำคัญของวิชาเลข นี่หนูเล่นโทรศัพท์มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย ส่งมันมาให้ฉันเลยนะจ๊ะ ตอนนี้เลยเหรอคะ ไม่เอาแล้วค่ะ แต่เบ็ตตี้รู้ว่าจะต้องจัดการกับเธอยังไง โอ้นี่มันไฟฉายเหรอเนี่ย โอ้ดูเหมือนว่าพี่เลี้ยงไม่ค่อยมีเงิน เธอจะทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ทุกคนสนใจทางนี้หน่อยนะจ๊ะ ถ้าคุณมีไฟฉายแบบนี้ คุณก็สามารถสร้างเงาขึ้นมาได้ แล้วพอมีเงาเพิ่มขึ้นเล็กน้อย มันก็จะทำให้กลายเป็นโชว์ที่ดีได้เหมือนกัน ว้าว นี่มันสวยมากเลยอะ เนี่ยอย่างกับโรงละครแสงและเงาเลย อแมนด้าเธอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยล่ะ แล้วเนี่ยมันน่าสนใจกว่าแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ตั้งเยอะแน่ แล้วหนูชอบมันไหมล่ะจ๊ะ เบ็ตตี้คุณเจ๋งที่สุดเลยอะ
Mm.
นี่มันหนังอะไรเนี่ย น่าเบื่อสุดๆเลย โอ้อย่าเพิ่งรีบตัดสินมาสิจ๊ะ น่าเบื่อมากเลยอะ แล้วเรื่องมันเป็นยังไงบ้างล่ะจ๊ะสาวน้อย บ้าสุดๆเลย นี่มันน่าเบื่อสุดๆ อ๋อ งั้นเหรอจ๊ะ แล้วถ้าหนังสยองขวัญแบบนี้หน่อยแล้วเป็นไง
Hmm.
โอ้อุ๊ยตายแล้ว สงสัยว่าเธอจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ งั้นฉันจะเลือกเรื่องไหนดีนะ มีหนังให้เลือกเยอะเลยอะพิงกี้คะ
Oh.
อย่ากดเร็วเกินไปสิคะ หนูมองไม่ทันแล้วเนี่ย แล้วแบบนี้หนูจะไปดูรู้เรื่องได้ยังไงล่ะ โอ้ไม่นะ ฉันไม่รู้ว่าจะเลือกเรื่องไหนให้เธอแล้วเนี่ย โอ้นี่มันที่กดป๊อปแป๊ะเหรอ ดีกว่าการดูหนังแบบนั้นตั้งเยอะ หนูยังไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนเลยอะ คุณพิงกี้คะ คุณคือพี่เลี้ยงที่ดีที่สุดของหนูเลยค่ะ โอ้จริงเหรอจ๊ะ
Mm.
การวาดภาพแบบนี้ก็เป็นการทำให้เด็กๆได้สนุกกับจินตนาการของพวกเขา หืม แบบนี้ไปเปิดแกลเลอรี่ของตัวเองเลยดีกว่ามั้ง ทำอะไรอยู่จ้าเจ้าตัวน้อย ว้าว ดูเหมือนว่าพิงกี้เธอก็เก่งเรื่องการวาดรูปอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวฉันทำอะไรให้ดูนะจ๊ะ ฉันจะทำเรื่องมหัศจรรย์ให้เธอดูเอง ตอนนี้เรามาวาดรูปเงินดอลลาร์กันก่อนดีกว่า ว้าว ใส่สร้อยให้มันด้วยนะ
Wow.
รูปภาพนี้สวยมากเลยอะ ตอนนี้ยังไม่หมดนะ อุ๊ยตายแล้ว มันกลายเป็นของจริงได้ด้วยเหรอ
Wow.
ทำได้ไงอะ คุณทำแบบนั้นได้ยังไงอะคะ มันเป็นเวทมนต์ของศิลปะจ้า อแมนด้าเธอก็อยากจะลองทำเหมือนกัน นี่ แล้วทำไมเวทมนต์มันไม่ work แล้วล่ะคะ
Yeah, all right.
โอ้
Hmm.
สงสัยพิงกี้จะต้องไปก่อนแล้วล่ะ
Oh.
นี่มันไม่แฟร์เลย ไม่เห็นจะมีเวทมนต์ตรงไหนเลยอะ มีใครที่นี่ชอบกินน้ำอัดลมเหมือนกับอแมนด้าไหม เธอวางกระป๋องน้ำอัดลมไม่ได้เลยสักวินาทีเดียว โอ้หมดแล้วเหรอเนี่ย โอเคงั้นไม่เป็นไร
Hmm.
นี่ทิ้งขยะแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะ ไม่เห็นจะต้องสนใจเลยค่ะ แต่เบ็ตตี้เธอไม่ยอมแพ้ง่ายๆแน่นอน เพราะว่าจริงๆแล้วพวกคุณสามารถสร้างของเจ๋งๆจากขยะพวกนี้ได้นะ แถมบางครั้งยังได้เงินอีกด้วย ว้าว ดูเหมือนว่าเธอจะเปลี่ยนใจแล้วล่ะ เธอเก่งเรื่องการเล่นดนตรีแบบนี้มากเลยนะ แล้วเธอก็ทำเงินได้เยอะเลยด้วย ไม่อยากจะเชื่อเลย งั้นเราไปที่ร้านขายของข้างๆนี้กันดีกว่าค่ะ หืม ดูเหมือนว่าไอศครีมที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเนี่ย อร่อยกว่าเดิมเยอะเลยนะ คงจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง ถ้าฉันลองถุงน่องของแม่ของฉันสักหน่อยอะ นี่มันต้องดูมีสไตล์มากแน่เลย โอ๊บ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดสักเท่าไหร่นะ ใครก็ได้ช่วยหนูทีค่ะ แบบนี้คุณแม่ต้องฆ่าหนูแน่เลย ไม่ต้องห่วงนะ พี่เลี้ยงทั้งสองคนไม่ยอมปล่อยให้ใครมาว่าเธอแน่ แค่ใช้ปากกา marker แบบนี้ หืม พิงกี้เธอก็มีไอเดียเหมือนกัน พวกเราแค่ต้องใช้เพชรวิบวับแบบนี้ในการแก้ปัญหา เรียบร้อยแล้วล่ะ ว้าว นี่มันวิบวับสุดเลยอะ
Wow.
หนูไปก่อนดีกว่า ดูเหมือนว่าจะเป็นทีมที่ดีมากเลย
Uh-huh.
ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ชอบที่จะเล่นสงครามหมอนแบบนี้กันเสมอ เฮ้ย นี่มันไม่แฟร์เลยนะ ดูเหมือนว่าจะจริงจังกันมากเลยล่ะ แล้วใครจะชนะสงครามนี้นะ โอ้ไม่นะ ไม่เอาแบบนี้นะ นั่นมันสัตว์ประหลาดหมอนข้างยักษ์เหรอ ช่วยด้วย คุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราไหม คุณว่าพี่เลี้ยงคนไหนเจ๋งกว่ากันเหรอ คุณคิดว่าเป็นเบ็ตตี้หรือว่าพิงกี้ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Wow